สวัสดีค่ะแหม่มที่ปรึกษาการขายโชว์รูมโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะคะ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ มีรถดีๆมาแนะนำให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นรถ Revo ค่ะ สี่ ประตูนะคะ โดยตัวรุ่นนะคะจะเป็นรุ่นเกรดรุ่น High นะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะสำหรับตัวรุ่นรถนะคะ ได้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ รอลูกค้านะคะมารับนะคะ โดยที่ตัวอุปกรณ์นะคะ มีการติดตั้งไปเป็นอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปเชิญชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะรุ่นนี้จะเป็น Revo Double Cab สองจุดสี่ High Gear อัตโนมัตินะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านนะคะ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ สีเทาดำ ซึ่งความพิเศษสำหรับตัว High นะคะ ตัวนี้จะมีกล้องค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ซึ่งอยู่ตรงหูช้างตรงนี้นะคะ หูช้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบพับและเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมเอ่อตัวไฟเลี้ยวนะคะ
ต่อมานะคะ งานกันสาดแท้ สี่ ชิ้นค่ะ ให้ความคงทนสวยงามนะคะ มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นเบ้ากันรอยแคปล่านะคะ มูลค่าอยู่ที่ เก้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เล็บไม่ขูดกับตัวถังรถเวลาเปิดประตูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นแผงประตูนะคะ แผงประตูก็จะเป็นแผงประตูสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินนะคะ มาส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็มีปุ่มปรับลดเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี Cruise Control ด้วยนะคะ ตรงก้านพวงมาลัย หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ นะคะ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังและหนังสังเคราะห์นะคะ ส่วนด้านคนขับนะคะก็จะปรับด้วยไฟฟ้าได้นะคะ ในสำหรับของตัวรุ่น High นะคะ ถัดมาสำหรับคันนี้นะคะ แหม่มแถมตัวกล้องนะคะ กล้องบันทึกหน้าและก็หลังนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็ดูผ่านสมาร์ทโฟนได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะของ Toyota นะคะ มูลค่าตัวนี้ก็อยู่ที่ หกพัน บาทค่ะ อันนี้เราก็แถมให้ไปเลยนะคะ ถัดมาเรามาดูด้านหลังของตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ เนื่องจากรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นสี่ประตูตัว High นะคะ ด้านหลังก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ตกแต่งด้วยแถบสีเงินนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกไปก็จะมีกล้องนะคะ กล้องมองหลังติดตั้งให้ด้วยอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของตัวรถกันเลยดีกว่า ด้านท้ายนะคะแหม่มก็ติดตั้งในเรื่องของตัวอุปกรณ์กระบะ liner ไว้ให้นะคะ กระบะ liner ตัวนี้ติดตั้งตัวผ่อนแรงด้วยนะคะ ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ตัวของกระบะ liner นะคะ จะเป็นแบบพรีเมียมค่ะ เป็นแบบ Type A นะคะ จะต่างกันกับ standard ตัวที่หูนะคะ ตัวหู อันนี้ก็จะเป็นหูแบบพรีเมียมนะคะ มูลค่าจะอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนตัวผ่อนแรงท้ายเนี่ยค่ะ มูลค่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จะช่วยลดแรงไปได้ถึง สาม เท่าเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะง่าย บางทีผู้หญิงเปิดมันก็จะค่อนข้างหนักนิดนึง อันนี้เราก็ช่วยผ่อนแรงได้นะคะ ก็อันนี้ก็แนะนำให้ติดนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแหม่มแถมให้ไปเลยนะคะ งานแท้ของ Toyota ทุกชิ้นนะคะเราติดตั้งให้พร้อมกับวันส่งมอบนะคะ ลูกค้าได้รับการวารันตีนะคะ สามปีแสนโล ค่ะ ถัดมาจะเป็นที่ชาร์จภายในรถนะคะ ยู เอส บี Charger ค่ะ รุ่นนี้จะรองรับพอร์ตแบบ Type C นะคะ มูลค่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีสายชาร์จแบบ Type C ก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรายังไงไปฟังแคมเปญดีๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่จบไปแล้วนะคะ ก็เป็นตัว Revo สี่ ประตูนะคะ เป็นเกรดรุ่น High เกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรุ่นนี้นะคะ เอาง่ายๆ เดี๋ยวยังไงแหม่มพามาแนะนำฟังแคมเปญกันให้ดีๆแล้วกันนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะสำหรับปีนี้ด้วยนะคะ ตัวกระบะ Revo นะคะ เราสามารถที่จะให้ดอกเบี้ยสูงสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดได้นานถึง หกสิบ งวดนะคะ หรือ ห้า ปีนะคะ โดยที่ลูกค้านะคะต้องทำการดาวน์อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะดาวน์ต่ำๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในการดาวน์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าจะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์นะคะ หรือ ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์นะคะ ในส่วนของเงื่อนไขการรับนะคะ ตัวดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าต้องทำงานประจำนะคะ รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะคะ แล้วก็มีสำเนาเล่มรถเก่านะคะ เข้าเงื่อนไขสองข้อนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกลูกค้าต้องจ่ายต้นงวดเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะได้รับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษอย่างเมื่อสักครู่ที่ได้นำเสนอไปนะคะ ก็ถ้ายังไงลูกค้าสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่ไม่เข้าเงื่อนไขเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้องการออกรถอย่างด้วยนะคะ ก็ แนะนำว่าให้สอบถามกันเข้ามานะคะ ยังไงเดี๋ยวแหม่มมีแคมเปญอื่นๆนะคะ คอยรองรับให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการออกรถ แปดร้อย บาทแคมเปญนี้ของเราก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ให้โทรเข้ามาสอบถามได้ส่วนแคมเปญอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ตัวรถกระบะหรือรถตู้หรือรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวตอนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจะฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ช่องทางติดต่อทางไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ฝากช่องไว้นิดนึงค่ะ ก็ช่อง YouTube นะคะ ช่องนี้เลยที่ลูกค้ากำลังรับชมอยู่นะคะ ก็เป็นช่อง Happy Car by Chali นะคะ ก็จะมีแคมเปญดีๆ มานำเสนอกัน ก็ยังไงฝากลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เสียงดังนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆนั้น ก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ